ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์
เอ็งมาถามเรื่องความรักใช่ไหม
โห เจ้าพ่อแม่นจริงๆเลยค่ะ
เอ็งสองคนนี่ไม่ใช่เนื้อคู่กันนี่หวะ
อย่างนั้นเลยเหรอคะ คุณ
อะไรนี่คุณฮะ
ตื่นขึ้นมาคุยกันก่อน
มีอะไร นอนไม่หลับหรือไง หรือฝันร้าย
ฉันนอนไม่หลับ นึกถึงคำที่เจ้าเข้าทรงเขาพูดที่เขาบอกว่าเราจะเลิกกัน
นี่คุณ คุณจะไปเชื่ออะไรคนที่เพิ่งรู้จักฮะ
แต่เจ้าพ่อเขาแม่นมากเลยนะ ใครๆเขาก็นับถือกัน
แล้วคุณจะไปใส่ใจอะไรฮะ แล้วนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย หายไปไหนนะ นี่คุณ เห็นนามบัตรคนชื่อนภาไหม
ไม่เห็นนี่คะ
นี่คุณกำอะไรไว้อะไหนดูหน่อยสิ
ไม่มีอะไรนะคะ ฉันบอกว่าไม่มีไง
ไหน นี่คุณนภาเนี่ย คุณทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
ก็ ก็ฉันกำลังสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้จะแย่งคุณไปจากฉันยังไงล่ะ
เราคิดได้ยังไงเรื่องแบบนี้ รู้ไหม ว่านำบัตรเนี่ยมันสำคัญกับผมมากและกับคุณ ถ้าผมโทรหาเขาไม่ได้ ผมต้องเสียงานไป ขืนคุณเป็นแบบนี้นะ เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
พี่ ฟังฉันก่อนนะพี่ อย่าไปเลยฟังฉันก่อน
ผมบอกว่าไง เลิกคือเลิกในเมื่ออยู่ด้วยกันไม่ไว้ใจกันไม่ให้เกียรติกันน่ะจะอยู่กันไปทำไม
แต่ฉันรักพี่นะ
เธอจะมารักอะไรฉันตอนนี้ เลิกกันเถอะ
พี่ พี่อย่าไปกลับมาก่อน
ความเชื่อถือว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราใช้ในทางที่ถูก แต่ถ้าไปเชื่อในทางที่ผิดๆไปเชื่อคนโน้นบ้างคนนี้บ้างโดยเฉพาะหมอดูเจ้าเข้าทรงทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเราไปเชื่อในลักษณะอย่างนี้ ก็มีแต่จะสร้างความเดือดร้อน สร้างความหายนะให้กับชีวิตของเรา โดยเฉพาะคนที่มีความระแวงมีความวิตกจริตเป็นทุนเดิม พอได้ไปยินคำทำนายทายทักก็เป็นการเพิ่มความวิตกจริตความขี้ระแวงขี้สงสัยของตัวเองให้เพิ่มมากขึ้น สุดท้ายก็เลยแผ่ขยายมาจนถึงครอบครัวของตัวเอง แม้ในปัจจุบันจะมีวิธีการหลากหลาย ในการประกอบอาชีพของแต่ละคน แต่ก็ล้วนเป็นอาชีพที่อาศัยศรัทธาของคนอื่นเป็นที่ตั้ง หลอกลวงบ้างทำให้เขาเชื่อบ้างด้วยวิธีการต่างๆโดยเฉพาะการทำนายทายทัก เจ้าเข้าทรงที่คอยชี้ชะตาคอยบอกว่าคนโน้นคนนี้จะดีหรือไม่ดีจะต้องสะเดาะเคราะห์แก้กรรมยังไง อันนี้เราก็ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะเชื่อเราอย่าให้ความเชื่อในทางที่ผิดๆมาทำลายความมั่นคงในครอบครัวของเราได้